สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใช้งานปั๊ม ไดโวนะครับ ของยี่ห้อออนเซ็นนะครับ ตัว 350 วัตต์นะครับ 12 โวลต์ ใช้คู่กับแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์ 21 แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำท่วมสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ สูบน้ำขึ้นมาด้านบนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะคีบแบตให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับ ปั๊มเริ่มทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปจุ่มเลยครับ สายยางตัวนี้ก็ยาวประมาณ 5-6 เมตรนะครับ สายไฟยาว 10 เมตรนะครับ โอเคครับ จุ่มลงไปเลยครับ โอเคครับ น้ำมาแล้วครับ ความแรงน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ใช้สูบน้ำออกจากบ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้ แบต 21 แอมป์ใช้ได้ยาวๆนะครับ นะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน GN ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เลยนะครับ มีสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ